สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่แผนกวิชาเทคนิคสถาปัตยกรรม วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น แผนกวิชาเทคนิคสถาปัตยกรรม เปิดการเรียนการสอน 2 ระดับนะครับ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส นะครับ ปวช หลักสูตร 3 ปีนะครับ ปวส หลักสูตร 2 ปีกับอีก 1 ซัมเมอร์นะครับ การเรียนการสอนของแผนกเทคนิคสถาปัตยกรรมนะครับ ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการออกแบบเขียนแบบสถาปัตยกรรมนะครับ การเขียนแบบ ก็จะประกอบไปด้วยการเขียนแบบก่อสร้างด้วยมือ การเขียนแบบก่อสร้างด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ การออกแบบนะครับก็จะมีทั้งการออกแบบระยะสั้น sketch design การออกแบบที่เป็นระยะยาว project design นะครับ นอกเหนือจากการออกแบบสถาปัตยกรรม ก็ยังมีการออกแบบ ภูมิทัศน์นะครับ การจัดสวน การออกแบบตกแต่งภายในนะครับ แล้วก็ยังมีการเรียนรู้ในวิชาที่เกี่ยวข้องในเกี่ยวกับการออกแบบการก่อสร้างนะครับ อย่างเช่น กฎหมายอาคาร การประมาณราคา การทำหุ่นจำลอง นะครับ หรือเรื่องของโครงสร้างนะครับ พฤติกรรมโครงสร้าง บริหารจัดการการก่อสร้างนะครับ อุปกรณ์อาคารอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป้าหมายในการเปิด การเรียนการสอนนะครับ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ เป้าหมายต้องการที่จะผลิตบุคลากรเข้าสู่ตลาดแรงงาน เข้าสู่สถานประกอบการนะครับ ในการเรียนการสอนนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะจบการศึกษา จะมีการส่งนักเรียนเข้าสู่ การฝึกงานในสถานประกอบการนะครับ 1 ภาคเรียนนะครับ นักเรียนนักศึกษาที่จบไปก็จะมี ประสบการณ์ในการทำงานในสายงานการก่อสร้างนะครับ ในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง ในด้านอสังหาริมทรัพย์ นะครับ สามารถที่จะเป็นผู้ช่วยสถาปนิก เป็น draftsman พนักงานเขียนแบบ นะครับ สามารถที่จะ ทำหุ่นจำลองประมาณราคานะครับ หรือสามารถที่จะควบคุมดูแล หน้างานไซต์งานก่อสร้างนะครับ หรือนักเรียนนักศึกษาที่สนใจจะศึกษาต่อนะครับ เมื่อจบปวช ก็สามารถที่จะสอบเข้าเรียนต่อในระดับปริญญาตรีได้นะครับ ในสาขาสถาปัตยกรรมหลัก หรือสถาปัตยกรรมสาขาย่อยอื่นๆนะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็มีมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ สามารถที่จะไปศึกษาต่อได้นะครับ การศึกษา ไม่เคยปิดกั้น ผู้ที่ต้องการใฝ่เรียนรู้ รางวัลของความสำเร็จ เป็นของผู้ที่ เพียรพยายามเสมอ ขอบคุณครับ